สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวตู้กับข้าวค่ะ เป็นตู้กับข้าวนะคะ ความสูงประมาณ 180 เซนติเมตรค่ะ มีชั้นด้านบนนะคะ ไว้ใส่ของค่ะ ด้านในตู้นะคะ ความลึกนะคะประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างนะคะประมาณ1.20 เมตรค่ะ สูง 180 นะคะ ชั้นกลางนะคะก็จะมี ลิ้นชักนะคะ มี 2 ชั้นค่ะ ด้านในนะคะก็จะ ปูผนัง ด้วยไม้อัดนะคะ เป็นไม้อัดที่เคลือบนะคะ ป้องกันน้ำได้ค่ะ ตู้กับข้าวนะคะ ใส่อาหารนะคะ ป้องกันแมลงวัน ป้องกันจิ้งจกนะคะ แล้วก็แมลงสาบ แล้วก็สัตว์ต่างๆนะคะ ที่จะเข้าไป ทำอาหารของเรานะคะทำให้อาหารไม่สะอาดนะคะ เราก็จะเก็บ อาหารนะคะไว้ ในตู้กับข้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ ด้านซ้ายนะคะก็จะเป็นโซนสำหรับใส่ถ้วยชามนะคะ ด้านนี้นะคะก็สามารถ ใส่ของต่างๆได้นะคะ เช่นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ที่ปั่นผลไม้นะคะ ที่ปั่นข้าวคั่วพริกป่นนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ สามารถเก็บชั้นล่างได้นะคะ ความสูงนะคะ 180 เซนติเมตรนะคะ ความลึกประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ กว้างประมาณ 120 เซนติเมตรนะคะ ตู้นี้นะคะซื้อมานะคะในราคา 4,000 บาทถ้วนค่ะ พร้อมกับบริการจัดส่งถึงบ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ